โรงเรียนจันทร์ประดิษฐารามวิทยาคม เพลงที่ใช้ในการแข่งขัน ระบำวิชนีค่ะ
ทินกรเจิดแจ่ม เอ่ย อาแรมสี สาดแสงแดดแผดมา สู่ทางรีเอ่ย เขาบาลีรอยเงา เอ่ยเหี่ยวเฉาไป อากาศอับอบอ้าวพระพาว ผิวเอ่ยได้ลมพลิ้วพอสบาย เอ่ยคลายร้อนได้ กระพายหยุดสุดร้อน ขอน หรือไทยเอ่ยต้องอาศัยบอกพัด เอ่ย กระพือลม วิชนี ช่วยให้รวย รื่น เย็นช่ำชื่นชุ่มใน เอ่ยหรือไทยสม ถึงเวลาหน้าร้อน ร้อน ระงมเอ่ยเชิญมาชมรำพัดไทย เอ่ย เย็นใจ เอ่ย
โรงเรียนที่ทำการแข่งขันจบไปนะคะ โรงเรียนจันทร์ประดิษฐารามวิทยาคมค่ะ